แบ่งปันพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับ คลิปนี้มีเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เกจิดังเมืองพิจิตรมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เป็นเหรียญกลมรุ่นพิเศษนะครับนี่เนื้อทองแดงสภาพสวยนะครับ ออกปี 2525 สวยเดิมพิธีใหญ่ปลุกเสกณวัดบางคลานนะในปี 25 นะครับ เดิมๆแบบนี้นะลักษณะจะเป็นเหรียญกลมพิมพ์ใหญ่ปกตินะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ มีหน้ามีตาชัดเจนนะครับ สภาพสวยนะครับ ข้างยันแล้วก็พัดยศแบบนี้นะครับ พัดยศเงินนะครับ ชื่อเป็นมงคลนะครับแล้วพุทธคุณสูงในตัวอยู่แล้วนะ วัตถุมงคลหลวงพ่อเงินนะครับนี่ปลุกเสกใหญ่ปี 25 ผมแบ่ง 220 นะครับ220 บาทรวมส่งรับประกันแท้นะ หลวงพ่อเงินนะครับเผื่อใครสนใจนะครับเราดูยันด้านหลังนะครับ ออกแบบยันสวยงามนะครับ นี่รุ่นพิเศษนะครับ สวยเดิมนะครับ 220 รวมส่งใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิม หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน